โทรหาถึงในเรือนจำ ชาวเน็ตเผยคำพูดอดีตสามีไฮโซเพชร หลังพิ้งกี้ไม่เหลืออะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นได้จับตามองและพูดถึงกันเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวโซเชียลแห่ส่งต่อส่วนหนึ่งโดยของบทสัมภาษณ์ ฟาร่า ดาโอะ ซึ่งเป็นเพื่อนสาวคนสนิทพิ้งกี้ สาวิกา ที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับลีน่าจัง โดยได้ออกอากาศเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา หลังไปเยี่ยมนางเอกสาว ซึ่งช่วงหนึ่งมีการพูดถึงไฮโซเพชรอิทธิชวลิตธำรง ซึ่งเป็นอดีตสามีของพิ้งกี้ ที่ยังคงเป็นห่วงและถามไถ่ถึงหลังจากพิ้งกี้โดนคดีดังกับพวก ซึ่งร่วมกันมาสองเดือนแล้ว เจ้าตัวได้มีการโทรสอบถามว่าเป็นยังไงกับคดีของพิ้งกี้นั้น ดำเนินไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว ทั้งนี้หากใจย้อนกลับไปที่แล้วโดยครั้งที่พิ้งกี้ได้บอกเลิกลากับไฮโซเพชรใหม่ๆ ฝ่ายชายได้เคยฝากเตือนนางเอกสาวคนดัง หลังจากเลิกลากันแล้วว่า พูดตรงๆนะ ผมสงสารน้องเขา เพราะว่าตอนจบผมมองไปไกลๆ น้องเขาจะไม่เหลืออะไรเลย คนรอบๆเขาเอาไปหมด เพราะผมไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้ เวลาผมจะระลึกถึงผู้หญิงคนนี้ มันไม่ได้มีความรักนะ มันมีแต่ความเป็นห่วง แต่มือมันล้วงไม่ถึง เป็นห่วงในที่นี้ ไม่ใช่จะเอาเงินไปให้นะ ในมุมของคนอายุ สี่สิบ กว่าปี ถ้าดำเนินชีวิตแบบนี้ตอนจบจะเหลืออะไรและปัจจุบันเรื่องที่อดีตสามีเตือนได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกส่งต่อและถูกหยิบมาพูดถึงเรื่อยๆ ผมอยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าถ้ากี้ไม่เล่นละครแล้วจะไม่มีเงินหรือจะตายแล้ว เพราะครอบครัวก็ยังมีธุรกิจอย่างอื่นที่ทำรองรับอยู่ ทุกวันนี้พ่อแม่ก็ไม่ได้บังคับให้กี้เล่นละคร แต่มันเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ในวงการทุกคนยื่นบทและโอกาสดีๆให้ แม่ไม่เคยไปบอกว่าให้ลูกฉันเล่นเถอะแล้วแม่ก็ไม่เคยบังคับให้กี้ทำงานในวงการด้วย